พี่นัทค่ะวันนี้เป็นไงคะมางานเพชรเราก็ต้องแบบจัดเต็ม
อ๋อ แต่งชุดเพชรเลย
ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าถูกใจน้องๆหลายคนเลยนะคะ
โอ้
วันนี้เยี่ยวแตก
ถูกใจนัท
จริง
เลยค่ะแม่
ด้วย <chuckles> ก็ชุดเพชรนะคะ ชุดพลอย มันก็มีความแบบวิบวับประดับดาว ให้เหมาะสมกับว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มอบสิ่งดีๆให้ทุกๆคนได้เห็นสิ่งสวยงามดีใจได้ใส่เครื่องเพชรชุดนี้ด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อันที่มูลค่าเท่าไหร่คะ
โอ้ยอันนี้นัทไม่ทราบเลย แต่ว่าวันนี้ทาง
ค่ะ
Beauty Gem นี้เปิดแบบ เก้า คอลเลกชันใหม่
อ๋อ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการมีแบบผู้จับจองไปได้หลายคอลเลกชันแล้ว
อืม
อ๋อ
ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าของดีเขาก็
เออ พี่นัทจับจองไปยังคะ?
คนมีคนต้องการเยอะใช่ค่ะ วันนี้ได้ใส่เดี๋ยวใส่ร้องเพลงด้วย
ค่ะเรียกว่าสวยแพงจริงๆ
ค่ะ สวยมากค่ะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็มาโชว์ด้วย
วันนี้มีโชว์ด้วยค่ะ ใช่
ค่ะวันนี้ใส่
เดี๋ยวเดินแบบกับน้องแจมด้วย
โอ้ค่ะหลายคนได้เป็น Snow Queen พี่หนึ่งบอกว่าเป็น Snow Queen
วันนี้ก็เป็น Snow Queen นะ ก็น่าจะน่าจะเข้ากับธีมของเขา
ค่ะ
เพราะเป็น King Queen แล้วก็วันนี้ก็แบบความสวยงามนะ
อืม
ความหรูหรา ก็ต้องเครื่องเพชรก็ต้องเหมาะกับแบบอะไรที่ดูแบบว่าหรูหราสวยงาม
อืม
ใช่ค่ะ
อะปีใหม่แล้ว อวยพรแฟน ๆ นิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ปีใหม่อวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขนะ สุขกายสุขใจอะไรที่ที่มันอาจจะติดขัดขัดข้องไปบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกๆอย่างคลี่คลายด้วยดี ด้วยปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ แล้วก็ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ ไปไหนปลอดภัย มีแต่สิ่งที่ดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คิดดีทำดีพูดดี รับรองทุกคนจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีแน่นอน
ค่ะอ่ะ
อะก่อนหน้านี้เห็นว่ามีคลิปออกมาว่า น้องสุขใจถามเรื่องอดีตกับพี่เต๋าเออเหตุ
ใช่ ถามว่า เรื่องอดีตว่าทำไมเลิกกับ
อ๋อ
ตรงนั้นคือยังไง
เหมือนเพื่อน เพื่อนน้องสุขใจถามใช่ไหมคะ?
ใช่
เออ
คือตอนนั้นคือแบบไปไปเยี่ยมที่กองอะค่ะ แล้วน้องสุขใจเขาก็บอกเออเรียกให้เรียกพี่นัท
ไม่มี
โอ้เขาก็พิมพ์ไว้เลยว่าพี่นัท
พี่นัทเรียกพี่นัท เรียกพี่นัท
ค่ะ
<chuckles> เขาบอกเออพี่นัทเนี่ยเนี่ยเพื่อนผมบอกว่าเพลงรักไม่ช่วยอะไรเป็นเพลงตอนตอนคุณพ่อกับพี่นัทแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยมาถามอีกทีนึงเขาบอกใช่ใช่แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกเขาก็ฟังอยู่นะเขาชอบ
อะฮะ
แล้วบอกคุณพ่อก็ร้องเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันแบบโอกาสนั้นมันก็คือเป็นครั้งครั้งแรกแหละ
อะฮะ
แล้วมันก็มันก็เป็นครั้งที่แบบน่าจะแบบว่าน้องเขาก็คงจะพอจะรู้บ้างอะแหละจากข่าวที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าอันนี้มันเหมือนได้มาเจอกันมาจอยกันเขาก็ถามแบบแบบแบบเด็กๆอะค่ะเขาก็น่ารักดี
อะฮะตอนแรกพี่ พี่นัทตก แปลกใจไหม
เออทำไม
ตอนนั้นที่เขามาถาม?
แปลกใจว่าเออทำไมเขาเขาเขาเข้าใจถามอะเหมือนเขาก็อยากถามด้วยตัวเองใครจะ
อืม
พูดอะไรเนี่ยเขาขอถามพี่นัทเองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออมันก็ตามในเพลงเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วพี่นัทให้
อืม
เอ่อ คำตอบ หลานยังไงครับ?
ก็บอกว่าตามในเพลงเลย แต่ว่าเป็นเพลงที่เพราะนะ ความหมายมันดี บอกเพราะไหมครับ เพราะครับ ชอบครับ เออแล้วเขาก็ยิ้มสดใส
เออแต่หลายคนก็แซวเป็นคลิปที่น่ารักมาก <unintelligible>
ใช่ใช่เขาน่ารักจริงๆค่ะ แล้วเขาก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเล่นละครเวทีแล้วลูกสาวเราฟ้าโปรดก็อยู่ในทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเออวันเวลาผ่านไปเนาะแบบอ๋อรุ่นลูกก็มาเจอกัน <laughs> ได้มาเจอกันก็ก็ดีใจค่ะดีใจมาก
<laughs>
ค่ะ
อืม
อีกงานหนึ่งงานมาดามแป้งเป็นไงคะมหกรรม
เอ๊ะ
รวมตัวรวม
รวมพลซุปตา
รวม
ใช่
งานนี้
ก็รวมตัวเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือมีน้องใหม่อีกหนึ่งคน
เออเป็นยังไงคะคอม
น่ารักน่ารักมากก็ หลายคนก็แบบเชียร์ให้น้องแอฟร้องเพลงเนาะ <laughs> ก็แบบน้องแอฟเขาก็ร้องไม่ได้ไงเขาบอกแล้วว่าร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
<chuckles>
แต่ว่านึกเข้าใจอะว่าบางทีแบบเป็นเพลงผู้ชายคีย์ผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามจะแบบว่าแซวให้เขาร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกว่าปีหน้าละกันปีหน้าบอกให้ไปเตรียมบอกมาซ้อมเดี๋ยวติวให้
อืม
มติเอกสารเพื่อนคือผ่านไหมคะนน
เออ
อะไรนะคะ
กุล มติเอกสารเพื่อนๆผ่านไหมคะ
ผ่านไหมคะน้องนนท์
ผ่านผ่านอยู่แล้วแบบผ่านมาแล้วว่าแล้วว่าน่ารักดีดูเป็นธรรมชาตินะ
อืม
อือฮึ
แล้วก็ดูเขาก็เข้ากันกับพี่ๆได้ดีอะค่ะ แล้วก็เออพี่ๆก็มีความสุขยิ้มแก้ม
อืม
ทุกคนแซว
ปริ
เออ
ใช่แต่แม่ปังมากเลยอะ
เออ แม่ได้ทุกอย่าง
รางวัลที่หนึ่งสองปี
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่
ซ้อนเลย
อีกเออ
แล้ววันนั้นนะคนที่ใส่สีเขียวนะ โอ้โห ปังจริง ๆเลยอะได้ราง้วัลแบบใหญ่
โอ
ๆไปหมดเลยขนาดเอ่อพี่ส้มจุกอะค่ะทาเล็บสีเขียวอะค่ะ
อืม
ยังได้นาฬิกาเลย
อ๋อ ผู้จัดการพี่นุ่นอืม
เรือนใหญ่ใช่ ใส่สีเขียวนี่ได้รางวัลใหญ่หมดเลย
แล้วแล้วพี่นัทได้อะไรคะพี่นัทเออ
พี่นัทได้อะไรบ้างไหมคะวันนั้น
เอาจริงๆอะวันนั้นนะเกมที่เขาเล่นน่ะคือถ้าเกิดว่าใครจับได้รางวัลอะไรอะจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้ แต่ถ้าไม่ไม่รับรางวัลที่ตัวเองจับได้เนี่ยไปลุ้นทองเอากับกระเป๋า
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย ต้องมือเปล่ากลับบ้านนะ
อืม
มันก็แบบเข้าไปสิบคนนะคะ
อ๋
อ๋
<laughs> เรายอม
อ
อ
สละของแล้วก็ไปแบบตลาดสิบคน แล้วก็เข้าไปสุดท้ายก็พี่แป้งเขาก็ให้
อ๋อ
เขาก็ให้ของรางวัลปลอบใจให้เป็นแบบ
อืม
pocket money อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เออก็ได้
ใช่น่ารักมาก
อ
ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ยังดีนะคะพี่นัท
ค่ะ ใช่ใช่เพราะปกติต้องมือเปล่ากลับบ้านเนาะ <laughs> พี่แป้งบอกโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ก็เลยแบบคนที่
<laughs>
อ๋อ
เหลืออีกจะเจ็ดแปดคนก็ก็มี pocket money แบบว่าเป็น
อืม
อืม
แบบขวัญถุง
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แฟน ๆ ก็เอาแบบรูปแต่ละคนมาแล้วเขียนอายุ
ใช่
แล้วก็เขียน
แล้วแบบ
ใดๆ
อายุข้าง
อุ๊ยหน้าตรงอายุกันทุก
ทุกคนบอกว่า
บน
คน
หรอจริง
อายุ
หน้าเด็ก
ป่ะไม่รู้
เป็นเพียง
กันหมด
เนาะ
ตัวเลขไม่สำคัญ
เลย <chuckles> ยังไงบ้างคะได้เห็นไหมครับ?
ก็ เขาก็เขียนกันทุกปีเลยเนาะเขียนไปก็ก็ดีใจนะคะ
อืม
ก็ขอบคุณมากๆ เห็นมันมีบางรูปนะ เป็นแบบเออเป็นเป็นคนแบบทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งแบบตำแหน่งเดียวกันอะ
เออ
แล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปพวกเราด้วย
อือฮึ
ก็น่ารักดีค่ะ
<chuckles>
มันเป็นเหมือนกิมมิกว่าเออแต่ละปีแบบว่าเรานานๆมาเจอกันก็ได้มีอะไรให้ให้ทุกๆคนได้ได้แบบชื่นใจไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
ค่ะแรงบันดาลใจจะได้สวยแบบพี่นัทอย่างนี้
<laughs> สวยทุกคนเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสวยอมตะหมดเลยโดยเฉพาะพี่แป้งเนี่ยถือว่า
อา <chuckles>
อืม
แบบ เป็นพี่ที่สุดแต่ยังดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะคะ แล้วก็พี่เอที่แบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันแบบอย่างบางท่านก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันก็ แมตช์เนี้ยถือว่าครบ แต่ว่าปีหน้ารอลุ้นเนี่ยเก้าอี้อ้ำอ่ะจะมีหรือเปล่า <laughs> แซวถามอ้ำนะอ้ำบอกขอเวลาก่อนนะคะ
อ่า
ปีหน้าปีหน้า
เอ
ปีหน้าต้องมาดูว่าจะ
เออ
อ
เพิ่มเก้าอี้อีกสักตัวไหม
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่าหมดแล้วเนาะ
โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ให้พี่นัท